นอนสลาหลับตาแม่สิกล่อม แม่ไปนาหาปลามาป้อน แม่ไปซ่อนลูกฮวกมาแกง กินข้าวแลงเฝ้านอนลูกหล้า ตื่นเช้ามาแม่สิพาไปเที่ยว ลูกชายคนเดียวของแม่เอ๋ย